จินตนาการถึงโลกที่ศิลปะและเทคโนโลยีผสานกันอย่างราบรื่นราวกับสายน้ำที่ไหลเวียนไม่หยุดยั้ง นั่นคือวิสัยทัศน์น่าตื่นเต้นที่ ViewSonic เตรียมนำเสนอให้เราได้สัมผัสในงาน The หก ที เอช ColorPro Awards สองพันยี่สิบห้า แต่มาดูกันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะนำพาเราไปสู่อนาคตที่สดใสแค่ไหนคอยติดตามต่อไปนะ เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่การประกาศงาน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมความคิดสร้างสรรค์เลยทีเดียว ViewSonic ประกาศเปิดตัวงานระดับโลกครั้งยิ่งใหญ่ที่จะจัดขึ้นในธีม FLOW โดยเลือกประเทศไทยเป็นสถานที่หลักเพื่อย้ำตำแหน่งของเราในฐานะศูนย์กลางครีเอทีฟแห่งเอเชียแปซิฟิกงานนี้ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลอง แต่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างศิลปะดิจิทัลกับนวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างไม่มีรอยต่อทำให้ทุกคนที่สนใจได้สัมผัสประสบการณ์ที่ลื่นไหลและน่าสนใจ บริษัท ViewSonic Corp ซึ่งเป็นผู้นำด้านโซลูชันภาพระดับโลก ได้จัดงาน The หก ที เอช ColorPro Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมกับนิทรรศการ Future Display Technology Showcase อย่างเป็นทางการในปีนี้โดยธีมหลัก FLOW หรือความลื่นไหล นั้นมุ่งเน้นการนำเสนอบทบาทของเทคโนโลยีจอภาพในอนาคต ผ่านการผสมผสานศิลปะนวัตกรรม และประสบการณ์ผู้ใช้เข้าด้วยกันเพื่อให้ทุกอย่างทำงานร่วมกันอย่างเป็นธรรมชาติ ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าศิลปินใช้จอภาพที่แสดงสีได้อย่างสมจริง จะทำให้ผลงานของพวกเขาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเพียงใด ค้นหาประสบการณ์ FLOW พร้อมกับ สาม โซนแห่งอนาคตที่พร้อมเปลี่ยนมุมมองของคุณ ภายในงานผู้เข้าชมจะได้ดื่มด่ำกับผลงานศิลปะภาพถ่ายและดิจิทัลอาร์ตจากผู้ชนะการประกวด หนึ่งร้อย อันดับแรกทั่วโลก ที่แสดงบนจอมอนิเตอร์ ViewSonic ColorPro ซึ่งมีเทคโนโลยีที่รักษาความเที่ยงตรงของสีระดับมืออาชีพทำให้สีสันและอารมณ์ในภาพถ่ายทอดออกมาได้อย่างคมชัด และสมจริงเช่นการถ่ายภาพธรรมชาติที่ดูราวกับเราสัมผัสได้จริง ๆ หรือ การสร้างสรรค์งานศิลปะที่ส่งต่อความรู้สึกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากนั้น ViewSonic ยังสร้างพื้นที่จัดแสดงเทคโนโลยีจอภาพแห่งอนาคตอีกด้วย โดยแบ่งออกเป็น สาม โซนหลักที่น่าสนใจมาก ดังนี้ Future Personal Workspace โซลูชันที่ออกแบบมาสำหรับพื้นที่ทำงานส่วนตัวในยุคใหม่ เช่นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณทำงานจากบ้านได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยจอภาพที่ปรับแสงและสีได้อัตโนมัติเพื่อลดความเมื่อยล้า Future Meeting Room นวัตกรรมเพื่อห้องประชุมที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นระบบจอสัมผัสที่ช่วยในการประชุมออนไลน์กับทีมจากทั่วโลก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความล่าช้าหรือการเชื่อมต่อที่ขาดหาย Future Classroom เทคโนโลยีเพื่อการศึกษายุคสมัยใหม่เช่นจอแสดงผลแบบโต้ตอบที่ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานและเข้าใจง่ายขึ้นด้วยเครื่องมือที่รองรับเนื้อหาแบบมัลติมีเดีย นายออสการ์ลินผู้จัดการทั่วไปฝ่ายธุรกิจมอนิเตอร์ของ ViewSonic กล่าวถึงแนวคิดงานนี้ว่าที่ ViewSonic เราเชื่อมั่นว่าความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีต้องไปด้วยกันเสมอธีม FLOW และงานโชว์เคสครั้งนี้จึงถูกออกแบบเพื่อจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้ครีเอเตอร์และผู้เข้าชมสัมผัสนวัตกรรมที่ทำให้การทำงานและการเรียนรู้ลื่นไหลขึ้นอย่างแท้จริง และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การที่เทคโนโลยีไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยให้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เติบโตอย่างไม่จำกัด ผลักดัน ประเทศไทย ให้เป็นฮับครีเอทีฟแห่งเอเชียแปซิฟิกอย่างเต็มภาคภูมิ การเลือกกรุงเทพมหานครเป็นสถานที่จัดงานนี้บอกเล่าให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ ViewSonic ที่มองเห็นศักยภาพของประเทศไทยในการเติบโตเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ดิจิทัลของภูมิภาค โดยนายเชาฟูฮองผู้จัดการประจำประเทศไทยของ ViewSonic เปิดเผยว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญที่สุด สาม อันดับแรกของเอเชียแปซิฟิกด้วยชุมชนครีเอเตอร์ที่แข็งแกร่งและพัฒนาอย่างรวดเร็วเราจึงภาคภูมิใจที่จะนำเสนอเครื่องมือคุณภาพสูงอย่างจอมอนิเตอร์ ViewSonic Professional Series ให้ชาวไทยได้สัมผัสใกล้ชิดเพื่อสนับสนุนการสอน ห้างสรรค์ผลงานระดับโลก แต่ที่นี่อาจมีข้อถกเถียง บางคนอาจสงสัยว่าเทคโนโลยีเช่นนี้จะช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยจริงๆ หรืออาจกลายเป็นการพึ่งพาเครื่องมือมากเกินไปจนสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะดั้งเดิม มุ่งหน้าสู่ก้าวต่อไปเกินปี สองพันยี่สิบห้า ViewSonic วางแผนอนาคตอย่างชัดเจนทั้งในตลาดมืออาชีพและการศึกษา ด้าน Professional วางแผนขยาย line-up สินค้าตระกูล ColorPro รุ่นใหม่เพื่อตอบสนองครีเอเตอร์มืออาชีพ พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานความแม่นยำของสีเช่นการสอนวิธีปรับแต่งสีเพื่อให้งานออกมาเหมือนจริงที่สุด ด้านการศึกษา เตรียมจัดตั้งศูนย์วิจัยเฉพาะทางเพื่อพัฒนาระบบการศึกษาไทยสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ Smart Classroom ภายใต้วิสัยทัศน์ Education Total Ecosystem ที่รวมเทคโนโลยีครูและนักเรียนเข้าด้วยกันเช่นการใช้จอแสดงผลเพื่อสอนวิชาวิทยาศาสตร์แบบโต้ตอบที่ช่วยให้นักเรียนเห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายขึ้น และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายการถกเถียง ในขณะที่เทคโนโลยีนำมาซึ่งความสะดวกสบายแต่บางคนอาจกังวลว่ามันจะทำให้มนุษย์สูญเสียทักษะเดิมๆเช่นการวาดภาพด้วยมือหรือการเรียนรู้แบบดั้งเดิมคุณคิดอย่างไร การผสมผสานระหว่างศิลปะและเทคโนโลยีนี้จะนำไปสู่อนาคตที่ดีกว่าหรืออาจสร้างปัญหาใหม่ๆ แบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อร่วมสนทนากันนะ